Stones marked with X's and O's, set in lines. On a bombed out sidewalk, where a cafe once dined, two boys play, ignoring the distant cries. They're kings and queens, safe behind imaginary lines. The rules are strict, no taking prisoners here.

A girl join when she brings smooth pebbles carved with flowers to be new pieces. These are healers, she says, placing them down. They fix what the bad players break around. A journalist snaps their picture, sends it around the world of three. นี่เลยตรงนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวสามภูอุทยานแห่งชาติภูเวียงภูเก้าก็คืออุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพันคำ แล้วส่วนที่อยู่ขวามือเราก็จะเป็นภูพันคาซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นภูเวียงลูกนุ่ภูเวียงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภูเก้าที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ภูเก้าส่วนภูพันคําก็จะอยู่ขวามือไปทางนูน้นที่เห็นเป็นเนินสูงๆตรงนั้นเชีวยวไหมแอบขาสันนะ้นอะ เราก<ะ>ันดู<อ>วิวอาจจะไม่ค่อยเห็นวิวมากก็<ม>เป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งของเขื่อนอุบลรัสซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ดี Oh ma Stone's marked with X's and O's set in lines on a bombed out. Behind Imaginary Lines The Rules Are Strict No Taking Prisoners Here No Bombs Allowed Just Strategy Clear สะพานเชื่อมหินก็คือมันมีหินอยู่สองลูกที่เราเดินไปไม่ได้แล้วเขาก็จะใช้สะพานเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเพราะว่าจะมีหินหลายแบบหลายอย่างให้เราดู มีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านหินแต่ละรูปล่างต่างๆมาเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามปีนป่ายอาจจะเป็นเพราะว่ามีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษากันค่อนข้างมากก็จำเป็นต้องติดป้ายนี้เพื่อป้องกันอันตราย เ็นง่ายๆนะคะเดินสบายๆอันนี้แหละคือสะพานที่เขาเรียกว่าสะพานเชื่อมทำให้นักท่องเที่ยวเดินง่ายสบายขึ้นอากาศเย็นแต่ไม่มีลมเย็นเหมือนเราอยู่ในปา่าทั่วไปโอ้ยนี่เราก็จะมาเจอหินอีกลักษณะรูปร่างหนึ่งเราไปดูกันว่าเขาเรียกว่าหินอะไรนี่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ นี่ก็จะเป็นลักษณะของหินสามก้อนที่เขามาจอยกันมันเลยทำให้เกิดเป็นภาพหกเหลี่ยมถ้ามองจากมุมสูงนะแล้วดูวฝั่งขวามือสินี่ก็จะเป็นเห็นหินอีกรูปรป่างลักษณะหนึ่ง ก็ไม่อย oh, mm ู hmm. ่สถานีท <danach ficiente> oh. ี่6นะคะเขาเรียกว่าโป่งดินโอ้เมื่อก่อนอาจจะมีมนุษย์ถ้ำเนาะมาอาศัยหลับนอนอยู่แถวนี้ เป็นหินสาบก้อนมาซ้อนกันให้เนี่ยตรงเนี้ยจะเห็นพอดีเลยหนึ่งสองสามมองที่ไปทางกันก็สวยอ่ะมองพี่ปีก็สวยนะ Stones marked with X's and O's Set in line เหว่สามเศร้าเศร้าคำนี้แปลว่าอะไรอ่ะก็มันรักสามเศร้าหรอใช่คุณมไหมไม่อ่ะแต่นี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่าพอเราก้าวขึ้นมาแล้วไม่เห็นพื้นข้างล่าง Oh, let their game grow into peaceful rings No child should build empires in rubble and dust But play in parks where peace is a must They let a girl join when she brings smooth pebbles Carved with flowers to be our healers, she says, placing them. Down. They fix oh. Oh. what the Hi. Bad Hi. Oh. players break around. Yeah. A journalist snaps their picture, sends it around the world. Of three kids making beauty where bombs have swirled. The headline reads, The true strategist here playing football. From small moves, great things start. The first step to peace is just playing. Bombed out sidewalk where a cafe once dined. Two boys play, ignoring the distant cries. They're kings and queens safe behind imaginary lines. The rules are นี่ก็คือสะพานที่เมื่อด็กศิาเดินข้ามผ่านไปแขง n Let a girl join when she brings smooth <laughs> <laughs> pebbles with flowers to be new pieces. These are healers, she says, placing them down. They fix what the bad players break around. A journalist snaps their picture, sends it around the world of three kids making beautiful.

คำว่ rebuilt, เา,าเป็นหินช้างสีก็คือช้างเนี่ยแล้วเขาไปสีขึ้นมาขึ้นอยู่กับว่าเขาไปกินโป่งไหนมาหรือไปเล่นดินตรงไหนมาเนี่ยแหละคือที่มาของหินช้างสีก็คือเอาตัวเนี่ยมาสีหิน โอ้ยังไม่หมดนะเรายังเจอหินอูลูเหรออ้าองมามองฝั่งนี้ i boys a cafe n Where g k เป็นนักการ,การเ a ื่องคลิปนี้เราก็พามาดูหินกันนะคะก็จะมีหินรูปต่างๆอย่างที่ถ่ายให้ดู ถนนลูกลังนะคะน้วนก็จะมาถ,ถนนลาดยางกันแล้วค่ะก็จะเดินง่ายหน่อยไม่มีเศษกรอบกรกบแกรบเหมือนเมื <h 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 ่อกี้น umm> ี่ก็หมดทริปเดินดูหินกันแล้วนะคะตอนแรกก็กลาว่าจะนอนที่อุทยานี้แหละแต่ว่ามันไม่มีอะไรอ่ะหินนกเป็ดตรงไหนคือนกเป็ดนะ ไหนช่วยดูหน่อยสิ้นานซ้ายเป็นหัวนี่เป็ดน,น,นี่เลยก็คือแค่หัวแล้วก็ปากเฮ้ยถ่ายถูกไหมนี่นี่ก็คือหัวนี่ก็คือปากอืมแล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นจินตนาการของคนที่ตั้งชื่อนะคะมันก็จะเป็นกลมๆเหมือนก้นเป็ดตรงนี้เดี๋ย <c> ว <oughs> <c oughs> ก็โอเคนะสำหรับทริปนี้ ก็จัดว่าเป็นวันเดทริปได้สำหรับคนที่แบบอยากเป็นบรรยากาศอยากจะมาเดินป่าโดยที่ไม่ได้มีต้นไม้อะไรเยอะแยะเหมือนกับให้เราได้มาดูหินได้มาสร้างจินตนาการที่เป็นของตัวเองบางคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับชื่อที่เขาตั้งอาจจะมองเป็นแบบอื่นก็ได้ sitting here where the sun sets low, golden rays painting skies a glow, memories float like wisps of smoke, whispering tales from days ago. each ray a story, every hue. echoes of laughter, tears too. The world slows down, times a blur. In this moment, I am new. Sunset glow, a time to let go. Nostalgia's touch, but don't you know, hope is waiting. Oh, so oh, yeah. dear, though the days end, leaves us tired.